จำกันได้ไหม ช็อตโป๊ะแตก ณเดชน์เผลอหลุดเรียกญาญ่าที่รักกลางวงสื่อ ก็เป็นคู่รักคนบันเทิงที่เพิ่งจะสมหวังไปแล้วอีกหนึ่งคู่ หลังจากที่หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะได้ขอสาวญาญ่าอุรัสยาแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ หลังจากที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน โดยหากยังคงจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว มีคลิปการให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่อยู่คลิปหนึ่ง ที่กลายมาเป็นกระแสให้ชาวออนไลน์และแฟนคลับของทั้งคู่ได้ฟินจิกหมอนกันอยู่หลายวันเลยทีเดียว เมื่อในขณะที่สาวญาญ่าและหนุ่มณเดชน์กำลังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับละครเรื่องใหม่อยู่นั้น จู่ๆก็มีอยู่ช็อตหนึ่งที่หนุ่มณเดชน์หลุดเรียกญาญ่าออกมาว่าที่รักกลางวงสื่อบันเทิงแบบเต็มๆเลยทีเดียว
นางเอกชื่อ
ฟ้าลดา
นี่
ลิขิตรักข้ามดวงดาว My Love from Another Star ค่ะ
นี่
ไม่ได้เล่นเองแต่รู้
ไม่ได้เล่นเองแต่รู้เรื่อง หมดแล้ว
พระเอกมาจากดาวอะไรรู้ไหม
ตรวจงานตรวจงาน
Uranus
ที่รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
sorry เอ่อ
อันนี้ออกอากาศไม่ได้นะ
อ๋อโอเค
ไร้กาศนะไร้กาศนะ
ซึ่งทำเอาสาวญาญ่าถึงกับต้องร้องเสียงหลงหลังจากที่ได้ยินณเดชน์เรียกตัวเธอเองอย่างนั้น เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากจริงๆ และไม่น่าเชื่อว่าจากคู่จิ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน จนขยับมาเป็นแฟนกัน ตอนนี้ใกล้ที่จะเป็นสามีภรรยากันแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจริงๆเลยจ้า